สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวนงตอนคืนครับ
นี่บาลางสนองกับพาพี่น้องมาจับจิ้งหรีดเนาะ
แมนครับ
กับมาหมองเขาเคยได้เคยมานะเวลาเนาะ
แมน
กับไปรุ่นไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้บาลางสนองสีมาหน่อยมาแล้วไปเนาะ
แมนครับ
สีมาคือทุกๆเที่ยวที่เขามาวันนะจ้า
แมนมันก็ออกมา เดือกเนี่ยเนาะ
แม่แต่ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ
แมนครับ
พอเพื่อเขาสี เสียบไก่เสียบหยังแล้วเนาะพอสีเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้ากินแล้วเนาะจ้า
ครับ
กับไปรุ่นไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้บาลางสนองสีมาวันนะจ้า
แมน ครับมากครับ
ไปกันเลยจ้านี่เห็นแล้วบอกคือกลมคอลง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แกสนองจับเอง
เฮ้ย มวยจับบ่ไม่รู้
ฮึฮึฮึ
ตัวนี้เขาเข้าครับ
นี่ ที่หลีดำเนาะ
นี่ สีดำครับ โอ้โอ้โอ้ กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
เอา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 กระตัวเถอะ
โอ้โอ้
โอ้เจ็บสวนเลย
มันเต้นนะ กุ๊บกุ๊บ โอ้
เออนี่งอมาเลย
โอ้ย อาหนุ่มจะเฮ็ดหยัง กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
สามตัวเลยสามตัวสามตัว
สามสามสาม
เออ
โอ้โอ้
เออเออโอ้ยหน่อยตัวใหญ่แง่วะล่ะ
โอ้
ไอ้เราก็นี่ โอ้ย ใช่ล่ะ
เสีย
เอาเสียเอาพี่ โอ้ยปะล่ะไข่
ไข่ครับ
เต็มท้องเลยจ้ะ
กุ๊บกุ๊บโอ้
พี่มาพี่
ไปเข้าไป
พี่ตัวนึง ไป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 
โอ้โหตัวนึง
โอ้
ตัวมองนี่เป็นหมูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตัวละตัวละ
เอาตัว เดี๋ยวขอพักหนึ่งก่อน
พี่พี่พี่
มันเต้นมาพี่แล้ว
ไปไหนนะพี่ เป็นยังไงเสีย
เสียใจเต้นมาหาเพิ่น
มันมีคนละตัว
ปุ๊บปุ๊บ
เอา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 
เอาเอาเอา
เอา
เอา เอาเอา
ไม่ลืมไปเลย นี่ไปสามตัวบ้าง
ตัวอ้วนๆเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาเอา
นี่แค่หน่อยก็เต้นเสียวเลย
เขียนหน่อยครับเต้นเพราะเขียนหน่อยครับ ปุ๊บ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  ไอ้ตัวนึง
จะหน่อยจะหน่อยบ้าง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอา
เอาเอา
รับการหลอกกับเป็น
โอ้โอ้โอ้
เอา
คันผุนด้วย
จะได้ โอ้ยดีมือหักอยู่
เหมือนมาแล้วกันสี่คนนะครับเหมือน
ต้นหน่อยได้ไง
ถนนเป็นร้ายครับ
ต้นหน่อยได้ไงนะ
ถ้ามันฝนมาตกมาเร็วมันก็จะใหญ่อยู่ครับ
เอา
ทานครับมัน
อืม นี่
คุบ
สีดำนี่คุ้มไง
คุบคุบคุบ
ใช่หรอ
นั่นอยู่ใต้อยู่ใต้
อืมงอกมาได้
ฮึ
อืม
โอ้ ที่เจ้าที่เจ้า
เฮ็ดให้พยานตาย โอ้
อืมอืม
เมื่อนี่
เดี๋ยวนะ กักกัก กันได้ไหม เดี๋ยวนะ
แบบมันบ่ใครมันจะว่ามันเนาะ
เดี๋ยวนะกัน
ที่ว่าเอาไปได้ เอ้า
โอ้โห
เก่งสิคนนี้ เอ้าเอ้าเอ้า จับขาหลอก
ไปไปชาครบเลยครบเลย ไปยังไป ทำสนุกเต้นมาหาหลอกเราทีสนุกเต้น
มามามาพี่อู้ขึ้นมาขึ้น มา
อืมงานนี้มีกี่ดีดำเนาะ โอ้โหสนุกเต้นไปขาสนุก
อือ นี่ใช่หรอ
หุ่นหุ่นล็อกเก็บล็อกเก็บล็อกเก็บ
ตรงนี้
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นทางไหน
พี่อยู่แล้ว
สองสองกักกะมี โอ้ยขึ้นมาเป็นหมู่
ถอยไปถอยไปถอยไปอยู่ข้างหลังมานั่นข้างหน้าบ้าน
เท่าไหร่ โอ้โหไว้แห้งเนี่ยจีกันตาหนึ่งโอ้โอ้
โอ้ ใช่หรอ
โอ้ สองสอง
สองอยู่ที่จะว่ามันหกแห้ง
เสีย โอ้โอ้โอ้ เห็นไหม
แข้งตาเลยบอกพี่ไม่เห็นเลย
โอ้ยกันนั่ง
โอ้ยไปมาเห็นพี่เอาไปสิพ่อ
โอ้ดู เอาครบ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 
ผมไป
ทันจะได้ขึ้นเต้นไปแล้ว โอ้
ไป
โอ้ เห็นเป็นหมูเลยครับ พี่พี่พี่
เป็นสีดำนี่ โอ้งานหลายเนาะ
นั่น เอานั่นนั่น
ใช่ล่ะเขาละโตบ่
นั่นคนละโตอุ้ย
<laughs> เสีย
นั่นเอาปุ่นปุ่นปุ่นพี่พี่
โอ้จะตัวเลยบ่เสียตัว
พี่พี่พี่แต่น้องพี่แล้วตึ้ง
โอ้โอ้
ไปได้ปะ
เดี๋ยว
อืมนี่ครับ
ตัวไหนตัวไหนตัว
หน่อยจะแซวเลย
โอ้พี่น้องมัน
คุณนะ
โอ้
โอ้เอาฝนมาตกมาห้ามบนก่อนเนาะ สีตัวใหญ่เลย
ตัวฉันอยากให้ตัวอยู่เด้อจ้าฉันอยากเก็บเพชร เฮ็ดหยังก็บ่ม่วนเก็บเพชร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จับแล้วบ่
จับเลยจับเลย แสงไฟเหลี่ยมตาเลยเด้อครับ
อืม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 
อืมอืม
เอา เอา มือนี่ก็ได้เนาะ
ตีถิม
อุ้ย
เดี๋ยว
นี่ขาทุด อู้ตาหลุดจับ
เสีย เสียจับคนลงเครื่องนะ
เครื่องเนี่ยเสีย นี่เป็นไง
เอาใบตาลน้ำไปตาลปัด
รอไม่ขึ้นเด้อ เห็นสองตัวเลยของพี่แก
เสียแล้วตัวนึง เสีย เอาคุบคุบเอาได้เบิดเด้อ สามโตเนี่ยเสียแล้วตัวนึงเอา
เอาตัวไปก่อน
อืมอืมอืม
โอ้
นี่ใส่แล้วมันพุ่นตัวนึงเต้นพุ่น
ไม่แห้ง ใช่หรือเปล่า
เสียแล้ว เอ้ยโอ้ยได้สอง เห็นบ่
นี่นี่นี่โอ้ อืม
พุ่นตัวนึงเต้นไหมพุ่น ตัดไปบ้าง เห็นเห็นบ่
พี่พี่
คุบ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 
เจอหัวแล้ว
ใช่ละ
สีดำ
อืมพูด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 
คนละตัวบ่
ตัวเดียวกันนะออก งามมือไปเลย
เอ้า
เอา
ไม่ฟังเป็นเหี้ย
เอา เสีย
มันก็เฟื่องเสีย
ไปไปเอาทำไม เอา ของตัวดิ
ตัวเนี่ยหมดกับเฟื่องก็มี
อืมอืมอืม
แต่ตัวนึงไปตัวนึงแบบนั้น
โอ้ย
ถ้าน้องระวังอย่างตัวสีแล้วพี่เอามาก็ได้
ปุ๊บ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  หันข้างหลังข้างหลังขี้ขาขี้ขา หันไปแล้ว
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นอยู่หน้าไฟกลางไฟ ขาหนุ่ม ตาบริยันภาพไปเปลี่ยนเล่นตาใหม่อยู่
โอ้ย
ตอนนั้นนั่นกับนั้นนำ
นั่น นั่นแหละมันพากันต้องทำงานหนักหลายวันละนึง ตัวป้านนี่ก็ยังเพิ่นพออยู่พอกินอยู่วะนะ
แนม ยานแนมมาเห็นเห็ดปวกอยู่หรอกมันปีน
บ้า
อาจจะเป็นแบบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไหนบ่เอาตัวใดก่อนนะบ้าน
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้เบิดคือตัว อึ๊บนี่ ครับอีกตัวนึง ขาหนุ่มมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อน อ๋อกุ๊บกุ๊บโอ้ย ปูนเต็มเลยทั้งหมดเขาปลาเลยครบเอาเลย ครับ
เต้นนั่นกันเอาไว้เนี่ย
นี่
เนี่ยจะได้มือพิการ
เทละตัวเทละตัว แต่ละเห็นบ่
ถอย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  เห็นบ่
เห็น
เอ้า
เสียเต็มมาพี่แล้ว
กูเสีย เอาป้องขาดไปเลย ปึ๊บเอาปึ๊บเอาเอามาละให้เป็นแฟนเอาตัวนี้
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน โอ้แถวตรง
ไป
ข้างหลังก็มี
ไม่บอก
กักกัก
เอาตัวก่อนนะ
ใช่ละ
ตัวรูปมือหัน โอ้ใครใครใครคุณ
แม่แม่ใครเลยครับ
พี่พี่พี่
โอ้โหโอ้โหเลยเลย
เกิดกันระบาด
โอ้โอ้
น้อง
ยังยังเฮ็ดแบบนั้น โอ้โห
ตัวใดก่อนเนาะบาด มือก็แห้งห่า
โอ้โอ้โอ้ย
มือเอ้ย
โอ้
โอ้ย
อันมาเลย
ท่านเนาะ
พูดเอาพูดพูดมา โอ้ อืม โอ้
จะไม่มา พี่ตัวนึง อ่ะพี่ตัวนึงพี่ เอาตัวนี้ก่อนบ่
เอาเลยพร้อมกันสอง
บ้า นั่น
อืมอืม
หมกตัวนึงให้ไปเรื่อยๆไม่งั้นรุดมือ อู้บ่ได้
ตัวอ้วนดีแฮงเนาะ
นี่จ้ะ มันนี่กลัวอยู่เนาะ
มันนี่กลัวดีครับ
เขียนมาแซวเลยจ้ะ โอ้ยมาพี่พี่เป็นหมูเลย ใช่ล่ะเสียใส่เหลือตัวเดียว
นี่ นี่ตัวนึงพี่ เต็มแล้ว ท่านบ่
โอ้หัวมาได้ โอ้ย
ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยสี่ตัว โอ้โอ้ ปุ๊บปุ๊บตัวนึง พี่พี่มัน เห็นบ่ โอ้โอ้โอ้
ตัวสองน้อง
ปูน ปูนแถวน้อง ปูนพี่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  พี่กองเฟื่องพี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคนละตัวไปยัน
โอ้ยคือหลายเถอะ
เอา โอ้โอ้คุบนั่นตัวนึง
เฮ้ยน่ะ
กักกักกักมันอยู่หน้ากลางไฟ ขึ้นแซ่เลย เอาคุบคุบไปพุ่นมันไปพุ่น
เฮ้ย
นั่นนี่เห็นบ่อยู่กลางไฟพุ่นหน้าไฟหน้าไฟ พุ่นไปอีกเด้อต่อไปอีก ปูน
เฮ้ยน่ะ
ปูนนี่เฟื่อง
เอาตัวใส่ก่อน เห็นปะ
คุบคุบเลย อืม
โอ้ย
อืม อันนั้น เฟื่องเฟื่อง โอ้ยงานหลายเนาะ
ฮะ
อืมอืม
เฮ้ยตัวเนี่ย เหนื่อย
พุ่นตัวนึง
เหนื่อยหลาบ่ คนตัวนี้
กักเปล่า
เฮ้ย
เสียกักดำ
บอกว่าพูดหน่อยๆ พอก่อนนะ เดี๋ยวเวลาพี่น้องขอตัวจับจิ้งหรีดกันเด้อจ้ะ
นี่ครับ
และถ่าย ไปนำเก็บไปนำสองคนมันบ่ได้หลายเนาะต้องแยกกันจับนะจ้ะ
แม่น เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเฮา เศร้าจับแล้วเนาะ
ไปคลิปนะแต่ว่าคลิปก็สิ
ตอนปิดคลิปครับ
บ่ได้เฮ็ดยากแฮงเด้อจ้ะ
แม่นครับ โอ้ ของคน <laughs> หัดขวขะขวขะครับ ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอน สรุปยอดนะครับ ครับนี่ผลงานของเฮาครับ
อันฟ้าเขียวๆของสาวน้องเด้อจ้ะขยับเบิ่งมาล้าน
สนุกครับ
นี่คุณมึงเข้ามาล้านมัน
สนุกเลยแต่หลาย มาลานจะได้อยู่
โอ้ อันนี้เป็นของเอ๋ยกับของพี่อายคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮามาสี่คนเด้อจ้ะนี่พี่อายนี่เดี๋ยวบ่หลายปานใดจ้ะมื้อนี้
ไปเบิดโอ้ตัวนี้ขึ้น
ไฟเบิด
ตัวนี้ขึ้นที่หนัก
ตัวนี้หนักแฮงเด้ของเตะเด้นั่น
โอ้ ยเป็นมา
คุณ
เฮ็ดแห้งหลายมันสิตาย
เพิ่นบ่ได้
เฮ้ย ก็มาในร่างการให้เก่าเนาะมาแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาใช้เวลาบ่โดนเด้อจะประมาณ
โอ้เหมือนกับหมานคือเก่าครับ แม่น
สองชั่วโมงเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าไฟพี่อายเบิดเนาะจ้ะก็ต้อง
ไฟครับ แม่นครับ
กลับบ้านนะจ้ะ
ถือว่าหมานนะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะก็มีแต่ตัวอ้วนๆไข่ๆคือเก่าเนาะมาแล้วเนาะ
แม่นครับ ครับยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลาน้ำแน่กดกระดิ่งเพื่อสิได้พบบ่ได้พลาดคลิปใหม่จากบาลานครับ
จ้าวันหลังสันนั่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความหักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า